แต่ละเพลงมีความหมายว่ายังไง แล้วก็แต่งถึงใคร ถ้าคนนี้ไม่ชอบเราแล้วใช่ปะเราก็ต้องเราจะชอบต่อมันก็ไม่มีประโยชน์ปะเขามีแฟนแล้วเราเราต้องชอบต่อใช่ไหมก็ไม่ใช่ไหมออกมาอ่ะเพลงนี้เป็นของคนนี้นะเพลงนี้เป็นของคนนี้นะเพลงนี้เป็นของคนนี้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  คนนี้ช่วงนั้นผมเหมือนสนใจเรื่องนิยายนะแต่ผมไม่ได้อ่านนิยายวายนะเว้ย ความฝันที่ผมจะเก็บไว้เป็นแค่โลกอีกใบหนึ่งเฮ้ย นานครับกว่าผมจะตัดสินใจทำคลิปนี้นะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาอธิบายกันว่าแต่ละเพลงมีความหมายว่ายังไงแล้วก็แต่งถึงใครแล้วที่สำคัญเลยนะครับ แต่งทำไม ดูกันว่าเราแต่งแต่ละเพลงเนี่ยแต่งไปเพื่ออะไรครับซึ่งจุดประสงค์แต่ละเพลงก็แตกต่างกันไปเนาะอาจจะแบบมีแบบ แบบ love scene ปนๆมาบ้างแล้วก็ดราม่าซะส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นดราม่าหมดเลยนะครับเพราะว่าเวลาคุณรักใครแม่งไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่หรอก น่าจะเป็นตรงตรงที่ผมนะไม่ค่อยเอาถ่านเท่าไหร่นะแบบไม่เอาไหนแล้วก็เป็นคนไม่ค่อยตั้งใจเรียนนะครับซึ่งมันก็ไม่แปลกหรอกที่ผู้หญิงไม่เอานะครับเพราะว่าผู้หญิงจะต้องหาผู้ชายดีๆอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ คนไม่เอาไหนแบบผม ก็จะมาแจ้งรวมๆเลยนะครับว่าผมจะไม่ทำเพลงแล้วนะครับ คือ ที่ไม่ทำเพลงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เพราะอะไรหรอกครับมันก็มีหลายปัจจัยครับแบบว่าอุปกรณ์คือตอนนี้ผม ไมค์ผมเสียครับแล้วก็ ผมใช้โทรศัพท์เก่าอัดเพลงนะเพราะฉะนั้นแล้วมันพังด้วยมันก็เลยไม่ได้ทำเพลงต่อนะครับเพราะว่าถามว่าอยากทำไหมอยากทำแต่ว่า ด้วยความที่ มันไม่มีอุปกรณ์อ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ คือทำอย่างอื่นดีกว่าที่มันแบบคือตอนนี้ผมก็ต้องแบบอ่านหนังสืออ่านอะไรใช่ป่ะเพราะว่า เราจะต้อง คือเราจะขึ้นมมหกแล้วนะเว้ยเราก็ต้องตั้งใจกว่าเดิมป่ะใช่ป่ะ ผมก็เลย คิดจะเลิกทำเพลงครับแต่ ไม่ได้แปลว่าผมอาจจะเลิกตลอดไปนะถ้าผมมีโอกาสผมจะทำ ทำออกมาตลอดนะครับ ซึ่งผมก็รู้ดีอยู่แล้วครับว่าเพลงผมอาจจะไม่ได้ดังนะครับเพลงผมอาจจะไม่ได้ดีด้วยแล้วก็อาจจะไม่มีคนฟังเยอะสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่บูมไม่เป็นที่ยอดนิยมแต่ว่าการแต่งออกมานะมันเหมือนเป็นการระบายอารมณ์ชนิดหนึ่งนะครับซึ่ง เวลาผม แบบอกหักเฮ้ยไม่คือไม่เรียกว่าอกหักดีกว่าเอาผิดหวังเกี่ยวกับความรักเนาะมันก็จะแบบมี อ่ามี mindset อะไรบางอย่างที่เอาไปแต่งเพลงได้แล้วเราจะแต่งคล่องขึ้นอะแบบเพราะว่าไอ้เหี้ยกูเจ็บจากความรักมาใช่ปะก็เลยแบบ มีอารมณ์แต่งเพลงแล้วก็คิดสรรหาคำพูดอะไรต่างๆได้ วันนี้ครับจะเป็น episode อ่าตั้งแต่ ปีเดี๋ยวผมขออนุญาตดูนะ ปี สองพันยี่สิบสาม ครับที่ผมเพิ่งขึ้นม สี่ ใหม่ๆครับเพิ่งขึ้นมปลายนะ ก็เพลงนี้นะครับจะหมายถึงคนคนหนึ่งครับถามว่าทำไมต้องหมายถึงแบบทำไมต้องแยก episode เอาจริงมันก็ไม่อยากแยกแหละครับแต่ว่าแต่ละเพลงที่ผมทำนะครับแต่ละเพลงที่ผมทำนะครับจะเป็นเกี่ยวกับ คนแบบไม่ซ้ำหน้าเลยครับจะเป็นอ่า รุ่นน้องรุ่นน้องที่ผมเคยชอบแล้วก็ชอบรุ่นเพื่อนและอีกอันหนึ่งก็คือล่าสุด เออรุ่นพี่ไม่เคยเอาเป็นว่าผม หลักๆอ่ะผมชอบไม่เหมือนกันเลยสักคนนะแต่ผมไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นนะไม่ใช่คนแบบที่ทุกคนคิดนะผมไม่ได้เป็นคนแบบเจ้าชู้หรืออะไรหรือผมแบบ หลายใจนะแต่เอาจริงๆแล้วมันประมาณนี้ครับว่ามันสรุปได้ว่า คือ ถ้าคนนี้ไม่ชอบเราแล้วใช่ปะเราก็ต้องเราจะชอบต่อมันก็ไม่มีประโยชน์ปะเขามีแฟนแล้วเราเราต้องชอบต่อใช่ไหมก็ไม่ใช่ไหมผมก็เลยคิดว่า เออเราก็ รอจนกว่าจะมีคนชอบใหม่นะครับซึ่งมันก็มีมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ทุกครั้งก็จะจบที่ผิดหวังผิดหวังผิดหวังเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ชอบคนนี้ปุ๊บอ่ะชอบรุ่นน้องใช่ป่ะรุ่นน้องพอผมจีบปุ๊บมีแฟน ชอบรุ่นเพื่อนนะตอนแรกมันไม่มีแต่ว่าพอผมไปชอบมันมันมีมันมีคนคุยแล้วมันก็มีแฟนจนได้คือ ผมไม่ได้ชอบแค่คนเดียวไงผมชอบแบบหลายรุ่นหลายอะไรเลย ผมก็เลยแต่งเพลงแยกออกมาอ่ะเพลงนี้เป็นของคนนี้นะเพลงนี้เป็นของคนนี้นะเพลงนี้เป็นของคนนี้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  คนนี้ เพลงแรกทำได้แค่คิดถึงเพลงนี้เอาตรงๆเลยปะ อยากทำเพลงไม่ได้ชอบใครเอ้ยไม่ดิอยากทำเพลงแต่ว่าไม่ได้แต่งให้คนที่ชอบโดยตรงแค่ตอนนั้นอ่ะมีคนที่ชอบก็เลยแต่งเป็นแบบคือถ้าพูดถึงเพลงอ่ะเวลาจะทำเพลงอ่ะมันจะมีหัวข้อหลักๆ topic หลักๆมาง่ายๆไม่ยากเลยไม่เพลงรักก็เพลงเศร้าเพลงอกหักแค่นั้นเลยคือเพลงอกหักอกหักอ่ะผมเลยแต่งแบบเป็นเพลงรักละกันเพลงแรกผมก็เลยแต่งไปประมาณว่าเอ้ยฉันคิดถึงแบบความคิดถึงเนาะคิดถึงเธอยังจำได้ดีในทุกๆเรื่องราวของเธอแม้ว่าไม่ได้เจอกันอีกอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ผมอ่านเนื้อเพลงนะนี่ผมก็ดูอยู่นี่นะฮะโอ้โหยกมาเลย ก็ เอาจริงๆป่ะส่วนหนึ่งของเพลงเนี่ยมันคือการมโนขึ้นมาเองแบบอย่างเช่นคำว่าฉันยังจำได้ดีในทุกๆเรื่องราวของเธอมันคือการมโนขึ้นมาเองเว้ยเพราะผมไม่เคยมีโมเมนต์อะไรกับเขาใช่ป่ะก็แม่งมันไม่มันไม่มีอะไรให้พูดนะแค่แบบมันคือคนที่ชอบเว้ยผมไม่เคยจีบแกเลยเอ้ยผมไม่เคยจีบชีเลยชีแบบ ไม่รู้ที่ชีแม่งฮอตอะแล้วคนแม่งจีบเยอะกูต้องไม่แข่งกับเขากูไม่ค่อยชอบการแข่งขันสักเท่าไหร่ดูไม่ค่อยพยายามนะแต่ก็ เออ สบายใจสบายใจสะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้นไปซึ่งผมก็เลือกที่จะไม่แข่งขันแต่ว่า ถามว่ามีโมเมนต์ที่ทักไปจีบบ้างไหมมีแต่เดี๋ยวเล่าในเพลงต่อต่อต่อไปนะอืม เพลงต่อไปครับฤดูที่ไม่มีเธอครับ
ฤดูร้อนกำลังผ่านไป ฉันรู้ดีว่าฉันไม่ได้ พอสำหรับเธอ
ตอนนั้นเป็นช่วงเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูนะว่าเป็นช่วงอะไร สิงหาคม หน้าฝนปะวะเอ้ยไม่รู้อะตอนนั้นเป็นวันฝนตกนะสำหรับผมอะไอฤดูฝนหรือว่า อ่าบรรยากาศฝนตกอะแม่งเป็นแบบเป็นเป็นบรรยากาศที่ดูเดียวดายแล้วก็ดูแบบโดดเดี่ยวแบบมันฟังดูไม่ค่อยดีนะแต่ว่ามันรู้สึกแบบมันฮิวอะมันฮิวไม่รู้ดิแบบเสียงฝนซาซาบรรยากาศเย็นๆแบบชื้นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยทุกคน get feel ใช่ปะส่วนใหญ่จะพูดถึงฤดูหมดเลยเนี่ยฤดูร้อนกำลังผ่านไปภาวนาว่าให้ฉันได้เจอเธออีกครั้งหน้าฝนทำให้ฉันเหงาใจลมพัดพาให้เธอไปอยู่กับเขาต่อไปครับเป็นสนทนาฝันช่วงนั้นผมเหมือนสนใจเรื่องนิยายนะแต่ผมไม่ได้อ่านนิยายวายนะเว้ย <laughs> ก็คือ ผมเลยจินตนาการว่าเราฝันถึงเขาเราเรียนถึงเขาเนี่ย อ่ะเพลงเนี้ยอารมณ์เหมือนเคสแรกเลยมโนมโนหน่อยเพลงทำได้แค่คิดถึงอะอารมณ์คล้ายๆกันเดี๋ยวเข้าไปดูกันหน่อยดีกว่าใต้คำบรรยายอะที่มันเป็นคำอธิบายอะผมเขียนกำกับไปทุกเพลงเลยนะผมจะเอาแบบ แบบพวกคำคมๆแม่งมาพูดอะไรอย่างเงี้ยสมมติเพลงเนี่ยสนทนาฝันเนี่ยผมก็จะบอกว่าความฝันที่ผมจะเก็บไว้เป็นแค่โลกอีกใบนึงเฮ้ยมันเท่ซะเหลือเกิน นะครับ แต่เพลงนี้เนื้อหาเอ้ยเนื้อเพลงอะผมคิดว่าแม่งค่อนข้างแฟนตาซีนะแล้วผมชอบ แต่ว่า beat มันไม่ลงกับ beat มันสำหรับผมมันไม่ลงกับ beat นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เสียงแม่ง แบบเสียงวือวือเอาง่ายๆผมเหมือนที่บอกตอนนี้ยังไม่ลง detail เรื่องเสียงเลยสำหรับ เอ่อ episode ของคนนี้นะมันเป็นเรื่องวิเศษมากเธอทำฉันเหมือนเศษซากพยายามเป็นอย่างมากลุยกับฝันที่เคยวาดโอ้โหแม่งโคตรคมกูไม่เคยแต่งคือเป็นเพลงแรกที่แต่งแล้วรู้สึกแบบโคตรคมอ่ะเออไอไอลึดเฮ้ยใช่ปะ เดี๋ยวดูก่อนมันชื่ออ๋อลืมชื่อเพลงตัวเองเฉย อ่ะฤดูที่ไม่มีเธอมันก็ยังพอแบบ เออมันยังพอเออคมคลายเนาะแบบเออแบบความหมายดีครับสนทนาฝันก็จะค่อนข้างคมเลยไม่คมคายคมคล้องคล้องจองนะฮะ แต่มันเริ่มมาตกม้าตายเพลงนี้ไม่มีท่อนฮุกด้วยนะ ถ้าใครรู้ก็ลองไปดูในช่องผมเอาแล้วกันอันนี้ ผมไม่ค่อยกล้าเปิดให้ทุกคนฟังเท่าไหร่นะแต่ว่าขอโทษด้วยก็แต่ให้ไปดูเอาเองนะในช่องนะว่ามันเป็นยังไงค่อนข้าง ที่จะควินแค่ไหนสำหรับกูมันควินนิดนึงคือแฟนตาซีแล้วไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าเสียงอะไรมัน มันเนื้อมันเริ่มควินท้ายๆอ่ะตกช่วงท้ายๆเออลืมบอกฤดูที่ไม่มีเธอครับสำหรับผมมาตอนนั้นอะเรื่องยอดวิวอะ the best สุดเพราะว่าสามร้อยกว่าเอ้ยสองร้อยกว่าคนมั้งตอนนั้น คือมันคือครั้งแรกไงสองร้อยกว่าคนอะคือครั้งแรกที่แบบเฮ้ยทำเพลงไปแล้วแล้วมีคนดูเอ้ยมีคนดู ผมว่าไม่ค่อยฟังกันนะผมไปดูจากตารางกราฟอะส่วนใหญ่ฟังแค่แป๊บๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เข้าใจเข้าใจเข้าใจ ก็จะพยายามพัฒนาช่อง YouTube ของตัวเองนะครับ พรุ่งนี้เธอจะรักฉันหรือเปล่า
พรุ่งนี้ ฉันคงได้พบเธออยู่กับเขา เธอยังคงงดงามอยู่เหมือนเก่า และพรุ่งนี้เธอจะรักฉันบ้างหรือเปล่า หากเธออยู่กับเขา มันดีกว่า
แต่งเล่นๆจริงๆครับก็แบบพรุ่งนี้ฉันคงได้พบเธออยู่กับเขา แต่จริงๆแล้วไม่ได้ร้องอย่างนี้นะอันนี้คือเวอร์ชันอัปเกรดอะเวอร์ชันแบบเลเวลตันอะ อืมผมเพิ่งมาค้นพบเสียงตัวเองจริงๆก็ช่วงแบบทำเพลงมาโอ้โหนานมากอะนานจริงๆอะ ซึ่งเพลงนี้ก็ยังคงติด ติดอยู่กับคนคนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนแค่อย่างหนึ่งตามความหมายเพลงนะครับพรุ่งนี้เธอจะรักฉันบ้างหรือเปล่าแล้วก็ตามเนื้อเพลงครับพรุ่งนี้ฉันคงได้พบเธออยู่กับเขาใช่ครับเขามีคนคุยแล้ว